ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีใครเล่นแทงปะ
เขาที่เคยเล่นก็คือตำแหน่ง carry กับอะไรนะ fighter เหรอ
แทงนี่คือ roam ใช่ปะ
roam
ไม่มีใครเล่นเป็นเหรอ
ผมเล่นเอง
เอ้ยแล้วใครป่า
ป่ามา
พี่แชมป์ป่า
จริงหรือเปล่า
พี่ป่าเลยพี่ป่าเลย
เอ้ยไม่ไว้ใจแชมป์เหรอ
ทำไมไม่ไว้ใจแชมป์เหรอ
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ทีมวันนี้ที่เราเจอหน้าไม่ค่อยคุ้นปะใช่ไหม
ไม่
เขาเล่น RoV แล้ววะ
ส่วนมากก็เห็นเล่น RoV ทุกคนนะ เก่งด้วยนะ
พี่เราเอาฮาดีกว่าแล้วเอาคลิปไปลง TikTok จบ
ถูก
โอ้นี่ไงเขาให้เลขห้องมาแล้วนี่ไงดูในช่องนี่ดิ
เอาไหนอะ
แต่ปิดยัง
ยังไม่ได้ปิดเลข
ไหน ID room อ๋อ
ใช่ครับก็เดี๋ยวรอดูการแข่งขันแบบ normal ban pick ทั้งหมดนะ
ทุกรอบเลย
ทุกรอบเลยเพราะเป็น best of one ไงต่อให้เข้าสู่รอบ semi-final หรือว่ารอบ final เนี่ยก็ยังเป็น normal ban pick อยู่นะครับก็จะได้เห็นทุกตัวละครที่พวกเขาเล่นกันแบบเต็มที่
ไม่ต้องคิดเยอะแล้วว่าเล่นตัวอะไรใช้จ่ายยังไงก็ไปวัดกันที่หน้า draft ในการว่าไม่ว่าจะอยู่ red team หรือว่า blue team
ครับแล้วก็วัดกันที่ฝีมือนะครับว่าพอเล่นในเกมจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอเกมแรกเริ่มต้นนะครับ มาพอดีเลยไปดู draft ban กันเลยดีกว่า
ไปฮะคู่แรกของเราฮะลูกเจี๊ยบนัก stream เจอกับแชมป์สั่งลุย
go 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 นี่
อุ้ยอุ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เราต้องแบนปะ เราต้องแบนปะ
แบนสิ
แบนยูเอให้หน่อย เอให้ด้วย ขอบคุณครับ
เฮ้ยทุกคน รอฟังพี่แชมป์สั่งแบน
ไม่มึงสั่งสิไอ้เหี้ย
มูหลาดได้ไหมมูหลาด
นะโหดเหรอ
โหดแบนเลย
เอานะ
มันค่อนข้างโกงช่วงนี้
ใช่
ไม่เลือกไม่ใช่หรอ
ขอเลือกเมดก่อนนะ เอากาลีนะ
เอาเลยครับ มีใครขอ
บ้านขอมาดิ
พี่แชมป์ป่าใช่ไหมชัวร์นะโอเคไหม
แล้วก็มีกาลีที่ล็อกมาแล้วนะครับโดยทางด้านของมาดูป่าใหญ่ในดงตี
ใช่โอ้โหมาดูป่าใหญ่ในดงตี
ก็จะเรียกสั้นๆว่ามาดูป่าใหญ่แล้วกันนะฮะ
เขาไม่น่าจะอ่อนให้
เราไม่น่าจะแตะถึง
เงินรางวัลเท่าไหร่นะ270,000ป่ะ
ใช่
เราผ่านตรงนี้ไปได้ก่อนดีกว่า
เอางี้ดีกว่าผมว่าคุยเรื่องเครียดๆมันไม่ดีหรอกถ้าเราได้เงินรางวัลมาเราจะแบ่งกันยังไงดี
เอางี้เอาได้เงินรางวัลมาใช่ไหมเราก็ไปกินหมูกระทะกันเราไม่ต้องแบ่งเงิน
270,000กินหมูกระทะ
หมาใครเห่า หมาใครเหรอ
เริ่มแล้ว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 
เอาดิเหี้ยปวดหัว
One hour later.
วันนี้เราต้องแข่ง4เกมใช่ไหม
ใช่
กินข้าวกันยัง
ไม่ใช่ทีมเดิมด้วยนะ
ใสเว้ยใสใสใส
โอ้ชนะชัวร์
ชนะใสๆเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะ พี่ต้อมขาย
ตังค์ไปแล้ว
มีคนอยู่พุ่มขวามีคนอยู่พุ่มขวา
พุ่มซ้ายก็มี
พุ่มขวากูเหรอตรงไหนอ่ะ
พุ่มซ้าย
ใครอ่ะ
บอกใครบอกลูกบาสเหรอ
ก็บอกกลางเลย
ก็ผมอยู่กับฮารุไงเมื่อกี้
แต่เมื่อกี้เขาอยู่พุ่มซ้ายไม่ใช่เหรอ
ดูเลสด้วยพี่พี่ต้อมดูเลสด้วยพี่
อุ้ย
สบายเองไม่ต้องห่วงตรงนี้หรอก
ผีเสื้อระวังผีเสื้อกำลังไปอะ ดูไงขึ้นไปแล้วโอ้โห
เฮ้ยอีเหี้ย ไม่
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเขามาเยอะ เขาไปขึ้นบนหมดเลยนะน่ะ
ใช่เขามาออบนเยอะมากอยู่ในพุ่มอ่ะ เขาไปฮิวเลือดที่บ้านก่อนได้ปะ
กลางครับกลางกลางครับกลางกลางครับ
เขาจะเอามังกรเขาจะเอามังกร เขาจะเอามังกร
เขาเอาแล้วนะเขาเอาอยู่เขาเอาอยู่
นี่ไงก็อยู่นี่ไง
รู้แล้วรู้แล้ว
เอา execute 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 ได้ไหมมังกรอ่ะโอ้เฮ้ยเราได้ว่ะเฮ้ยได้ปะ
ตัวต่อตรงนี้ครับน่าจะมีผลในเรื่องของการเก็บมังกร
มาดูป่าใหญ่ในดงไฟเนี่ย
ครับผมมาดูป่าใหญ่คนนี้ในทุกที
เพราะชื่อเขาเขียนอย่างเงี้ยเราก็ต้องอ่านแหละ
มันอันตรายมันอันตรายถ้าเกิดเป็นทางการอ่านไม่ได้นะ
จริงจริง
อ่านได้สบาย
โอ้ตรงทางการนี่หนักกว่านั้น <laughs> โดนมุดมาตรงนี้แล้วพยายามที่จะคุมแล้วโอ้โหแล้วโดนอิตาเลียเฮาส์สติลไปได้อะ
ใช่เหมือนจะเป็นบ่อนะเหมือนจะเป็นบ่อกรดที่วาง
ได้ไงวะเฮีย
กาลีไงบ่อกาลีฮะ
เฮ้ยเราได้เราได้ ใช่ใช่ใช่ไม่บอกก็อันติเมื่อกี้
เฮ้ยกูต้องซื้อไอ้เนี่ยมาแล้ววะน้อง ไอ้ยี่มันล้อกูว่า
เออ
มันล้อกูว่าไอ้เนี่ยก็ฉีกแล้วมันบอกงั้นน่ะ
มันมีอะไรแนะนำอะไรก็เอาอันนั้นไปก็ได้นะ
Later.
ไม่เน้นชนะเน้นวุ่นวาย
เอาไปเอาไปไปไป
เอ้ย
ไม่ต้องโลก
กันเวท
เอาตายเหรอ
มันมาลุมเต็มเลยอ่ะสองสามตัว
โหดไปหรือเปล่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่2คิวไม่เป็นไร อุ้ยข้างล่างอ่ะดูล่างให้หน่อย ป้อมล่างอ่ะ
พาพวกเราไปล่างกัน
เออไปกันเป็นทีมเลย
สาบานว่าแข็งเขาถมเขาถมเขาถมเราเขาถมเราเขาถมเราคิกซี่ตายสวย เอาตายแล้วน่ะตายแล้วน่ะ
จะตายจะตายเทจะตายเทจะตาย
ทุบทุบทุบโอ้ยไม่แม่นไม่แม่นไม่
ล่างล่างล่างกูไปการล่างก่อนน้อง
มือกระโดดอันตี
เขาเอา
ไปทันไหม คนแม่งมันก็ดันอีกอ่ะ
ข้างบนเข้ามังกรไปแล้วอุ้ยทุเรศ เดินดึงเดินดึงเดินตาย
เยวเยวเยว
แข่งอยู่แข่งอยู่ อ้าตายโอ้โห พิกซี่ตายสวย เขาแข่งอ่ะ
นี่ไงแล้วซิลอันติ
หมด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 
เหลือกาลีเหลือกาลีเหลือก
กาลีตายแล้ว
ไม่ได้
วันนี้คือห้องซ้อมใช่ปะ
แข่งแล้ว บอกแล้วให้ลูกบาส offlane ลูกบาส offlane โหดนะ
ใช่หรอ
ใช่
ผมบักจอเฉยเลย ใช่หรอลูกบาส offlane โหด
ใช่ใช่
แพนด้าปะ
นั่นก็ลูกบาสไป offlane
กู carry เองกู carry เอง
A few moments later.
เทพ GPX
รอดักด้วยครับแล้วปล่อยแล้วครับปล่อยในบริเวณเลนบนตอนนี้มันดีนะปล่อยจากตรงไหนก็ได้ครับเดี๋ยวมันไปสตาร์ทเล่นจากบ้านให้เองเอฟซี่ทำหน้าที่ตัวล่อครับตรงนี้โดนเอ็นสแนกัดเข้าไปมีช็อคเข้ามาดักแล้วดูครับยื้อตรงนี้ยื้อตรงนี้ยื้อไว้5คนแล้วฝั่งซ้ายเขาไปแล้วครับขึ้นไปตีทางด้านบนครับคีมันเข้าด้วยมีตัวของเทนที่รอดักไว้บริเวณตรงกลางครับในสุดท้ายก็ได้3
ลุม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 
ลุมเลยลุมเลยตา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 ย
ขอบคุณครับ
แสก
แลกกันหนึ่งรอบไปใส่
แลกป้องหนึ่งคิวแลกหนึ่งป้อง
คือจะคิวเขาไม่ต้องมาทั้งทีมเลย
เรามาคิวเว้ย
จ่ายทุกอย่างพิกเกอร์อันติจ่ายไม่หมดอ่ะ
ตามกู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 แค่นั้นเอง
เอ้ยโอ้โหช็อกอย่างสวย
เอ้า
เอาเข้าแล้วเข้าแล้วเอา
เพื่อน
เฮ้ยมันจะเอาเขา
โอ้ยตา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 ย
หมดอันเนี้ย
ตายตายตาย
มีการรีอยู่ไม่เป็นไร
ก็แพ้แล้ว
เอาเชิญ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 เลยเชิญเชิญ เชิญ
บอกเขาว่าตอนนี้นึกว่าวอร์ม
วอร์ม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 อยู่
บอกไปว่าถือว่าเป็นการซ้อมที่ดี
ขอบคุณที่มาซ้อมให้ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอ่อนให้
สรุป
ใช่ใช่ใช่
เพราะเปลี่ยนทีมอ่ะ
เปลี่ยนทีเขาเปลี่ยนทีมสู้ไง
ทีมต่อไปทีมอะไรนะ
กินนาย
ใช่เหรอ
เอาคะแนนเราไปให้หมดไป
มาแจก มาแจ